นี่แหละครับก็สามารถติดตามรายการของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นใน
ค่ะ อืม
Instagram Facebook แล้วก็ YouTube นะครับแชมป์จัดไป CHAMPJUDPai
ไอ
ง่ายๆจึงโดน
โดนโดน
ไม่ต้องมาตลกมาก
อะไรคะ
คุณโดนแล้วเนี่ยนี่ช่วงสัญญาคนดูไว้ว่าไง
อ๋อได้ค่ะไม่มีปัญหา Ice Bucket ใช่ไหม Challenge แต่ว่าไม่ใช่ฟิวไปคนเดียวนะพี่ปาล์มอยู่ไหนพี่
มาริโออยู่นะเนี่ยมาริโอเนี่ย
พี่มาริโอ ครับผม
มาริโอเมื่อกี้แหมทำเป็นมาคำถามมันไม่เกี่ยวกันคืออยู่ช่อง3ไง
เนียน
ก็
นั่งก่อนนั่งก่อน
ถ้าเกิดอยู่ช่อง3ก็โดน3คน
เออ
ครับผม
ไปทั้งนั้นไปเลยดีกว่าไป
ไปเลยไป
ตรงประตู
ไม่เคยเล่น
อ๋อเหรอ ไม่เห็นเป็นอะไรเลย
เอาละครับพวกเราจะมาทำนะครับ
ค่ะ
Ice Bucket Challenge 3 คน
นี่
3 สู้
อ๋อ
และก็ขอท้าต่อไปยังอีก6ท่านครับ
ค่ะ ท่านแรกเลยนะคะพี่ต๊อป King Power หรือว่ารองประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้
พี่จ๊ะวรวุฒิพิรมภักดีครับเจ้าพ่อเฟอร์รารี่และสิงห์คอร์ปอเรชั่น
ค่ะและท่านต่อมานะคะพี่พรวุฒิสารสินหรือว่าพี่ใหญ่ผู้ยิ่งใหญ่แห่งโค้กนั่นเองค่ะเจ๊หง FBT
เจ้าของ FBT
นี่เลยเสื้อตัวนี้เลย
เจ้าของ FBT
ค่ะ
และสุดท้าย นักบิดแห่งทีมยามาฮ่าเดชาและเฉลิมพลจัดไป
หมดสภาพ
เฮ้ยเป็นไงเป็นไง
ใส่ไหม
ไม่น่ามา โอ้
อ้าว อะไร
เอาเลยเหรอ